หวยออกวันที่ 16 นะคะ ถามข่าวกันมื้อวานวันพระนะคะ
ครับผม
วันพระแม่ครูก็เลยบ่ขึ้นนะคะ กับมื้อนี้ก็ FC คือเก่านะคะ FC สายบุญ แม่นสิถืกบ่ถืกเพิ่นก็เฮ็ดบุญคือเก่านะคะ ทำบุญบ่ขาดสาย มีแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายนะคะเนาะ ค่ะ ก็มีเพิ่นร่วมบุญมาทางยิมนะคะ นางมณีรัตน์ ผลบุญนะคะ ค่ะ ถวายปู่ 500 ทิปปู่ตา 200 แม่ครู 200 ยิ้ม 100 ค่ะ นางสุนันท์ ยิ้มแย้มค่ะ ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 500 ยิ้ม 300 แตงโม 300 นาคน้อย 200 นาคน้อยที่เขียนสองเทื่อ นาคน้อย นาคน้อยที่เขียนสอง
ลืมที่ครับ
ลืมเบอร์
นาคน้อยผู้เดียวนะ
ผู้เดียว แต่ว่าเขียน มันมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของที่นั่น แล้วก็มียิ้มกับแตงโมคนละ 300 นะคะ อันนี้ของแตงโมค่ะ เอาพอดีให้เลิก
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ของยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มี อันนี้เพิ่นถวายบ่ประสงค์ออกนามนะคะ 300 บาท แม่ครู 100 ยิ้ม 100 ค่ะ
ขอบคุณครับ
นางมาลี เหล่าสมบัติค่ะ ค่ะ เพิ่นขอเบิกค่าเครื่องบินได้ว่าซั่น พาได้กลับประเทศไทยวันที่ 9 ว่าซั่นว่าเนาะ ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 300 ยิ้ม 300 อ่ะ ทอนมาสองค่ะ แล้วก็มีนางจันฉาย ใยไม้นะคะ ถวายปู่ 600 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วจะสีทอดให้ยังน้อยยิ้ม
ครับ แล้วก็ของต้นของ
ค่ะ อันนี้ต้นของผู้ใดคะ
ปราสาทสุดท้ายครับ
เออ ของคุณชาติสุดท้ายนะคะ เพิ่นถวายมาเท่าไหร่คะ
52,000
โอ้ 52,000 ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณ
719 บาท
ค่ะ เดี๋ยวปู่เราเพิ่นสิอ่าน
ครับผม
นะคะ เพิ่นถวายปู่มาร่วมสร้างเจดีย์เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็หลายผู้หลายคนที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดสร้างสะสมบุญไป เพราะว่าเจดีย์ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็แกมกันไปหลายวัดวาอารามเนาะค่ะ หลายวัดค่ะ ที่แม่ครูได้เฮ็ดไป วังงวดก่อนแม่ครูก็มีโชคมีหมานนะคะ ล้านแตกก็เฮ็ดไปสี่วัดนะคะ เฮ็ดไปสี่วัดนำกัน บัดนี้ก็แม่ครูก็ได้เฮ็ดคือเก่านะคะ มื้อวันที่ เดือนนี้มีฮอดวันที่เท่าใด 3
28
28 บ่
จ้า 28
28 ถึง 29
29
เบิ่งให้มันถืกเด้อ <laughs> คัน เพราะว่าแม่ครูก็สิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนั่นล่ะค่ะ ผ้าป่าไปวัดป่าบ้านเมือง
28 นะครับ เพราะ
มี 28 แม่นบ่คะ
มีฮอด 29
29 มื้อ
น่ะ ทั้ง 28 ทั้ง 29 เออ
29 มื้อ
เออ มี ก็คือวันที่ 29 นะคะ เฮ็ดไปวันที่ 29 เพราะว่าวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 มีนานะคะ วันที่ 1 มีนา ค่ะก็ได้ร่วมให้ว่าได้โชคได้หมานนำกันนะคะถือว่าหวยรัฐบาลไทยออกอีกเที่ยหนึ่งแต่ว่างวดนี้บ่ได้นะคะได้ก็บ่สมเหตุสมผลเว้าง่ายๆก็คือปู่ก็ให้ได้เป็นบางคนที่ได้บ่แนวอื่นเด้ปู่ว่าสิให้ทิปแม่ครู500,000
ครับผม
530,000แม่ครูเลยไปตี543 ค่ะก็เลยได้43แล้วก็ปู่ก็ทักว่าเลขเสี่ยจวนมามี3แม่ครูเลยว่าเอาไว้ก็น่า4334ก็ได้หน่อยนึงนะคะก็
ครับ
ค่ะ
บ่ได้หลายแต่ว่าก็ยังดีอยู่
บอกว่ามักนี่แหละครับ <laughs> ครับ
บ่มักฮู้จักก็บ่มัก เพราะว่ามันเป็นบ่มักหั้นแหมเสี่ยจวนเว้าอยู่ก็บ่มักฝืนเจ้าของเนาะค่ะ
บ่มักครับ ยี่เป็นผู้เขียนของอยู่ก็บ่มัก
เกียบเขียนอะไรก็บ่มักเลยเดี๋ยวนี้สิเตะเข้าโกแต่19กับ 17กับ97ค่ะแม่ครูคือกันล่ะกับ
เออ
FC หมดหลายอยู่คือกันนะคะบ่เป็นหยังเพราะว่าปู่ให้แก้ตัวใหม่คือเก่าค่ะเพิ่นก็สิให้ถือคุงวดแล้วก็เป็นไปบ่ได้นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็อยู่กับบุญแต่ว่าแม่ครูก็พา FC ทำบุญไปเรื่อยๆก็บ่แม่นว่าเฮาบ่เฮ็ดบุญเด้เป็นนำบ่เฮ็ดบุญบ่ถูกเลขก็บ่แม่นมันบ่ทันได้นะคะก็สิเป็นว่างเป็นคราวแต่ว่าเพิ่นก็สิให้ไปตลอดนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันก็สิมีงวดได้งวดบ่เนาะห่าลางเที่ยก็15มื้อพักเทื่อนึง15มื้อได้จังซี้นะคะแม่ครูก็ได้มาเรื่อยๆอยู่นะคะก็บ่ตายญ้อนปู่เฮานั่นล่ะก็ญ้อนว่าเพิ่นพาเฮาสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลให้คิดดีทำดีบารมีก็จะเกิดนะคะค่ะเฮาก็เฮ็ดไปนะคะรู้จักให้กินให้ทานให้รู้จักเสียสละไปวัดนั่นวัดนี้แด่เนาะก็ถือว่าเฮาได้ทำบุญร่วมกันหมดซุผู้ซุคนนะคะแม่ครูก็ให้กำลังใจซุผู้ซุคนงวดนี้เป็นหนี้งวดหน้าปลดหนี้
ครับ อืม
<laughs> เนาะงวดนี้ให้ปลดหนี้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ครับผม
งวดสิมาให้ได้ซุผู้ซุคนนั่นล่ะให้เป็นกำลังแรงใจถามว่าบาดเจ็บหนักทุกคนนะคะงาน
ผู้ฝากไว้ให้สิดอกเอาดอกหลายๆบัดนี้
ปู่ว่าห้อยให้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวสิได้คืนอยู่ล่ะแม่เราว่า
<laughs>
เพิ่นก็เดี๋ยวนี้สิเป็นพรวนต้นไม้อยู่พรวนดินอยู่มันบ่ทันออกหมากออกผล <laughs> รอปู่เนาะค่ะบัดนี้มีบ่วันไล่เสือบ่มีเนาะ
ค่ะ บอกค่ะว่าวิธี
สินิมนต์ปู่บัด สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ที่ปกปักปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าข้างเจ้าทรงผู้ลูกหลานตาไก่ปู่หัวเก่งตาที่ปู่พญาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
เออมาว่าคือถึงเวลาจะเจรจาแล้วหรือว่า นิมนต์ปู่ตาปู่คือพ่อขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าทองพอมาอีกแล้วถือว่าสั่นได้บ่เสียก็มาคือเก่าเลยเรื่อง
ครับปู
เออบ่มาบ่ได้ลูกหลานฝากความคิดถึงปู่ตาด้วยไปว่าเรื่อง
ครับ
เมื่อว่านไปหาเที่ยวหรือคือเราเรื่อง
ครับปู
เออวันพระไปพักผ่อนตึกเนาะ
ครับ
เออไม่เป็นไรให้ลูกร้านพักผ่อนสักหน่อยเพราะว่าบาดเจ็บมา หลายสาขา โอ้ย ไปคลองเบิงเมืองอุดรยืม
ครับ
โรงพยาบาลเต็มเอียด
เตรียมเลยดิปู่
ขอนแก่นแห่งเป็นห้าง
มันใจ
รถแออัดยืมเอ้ยบ่มือหองมองพักมองเช่า
มีแต่กินข้าวกับต้มมาม่าเด้อปู่
เขาโรงพยาบาลมาขาดตลาดมาเริ่ม แค่เว้นกับเมือง โคตรเกินเนาะ
ครับ
ลูกหลานพ่อกระดาปลากระป๋องกะขาดตลาดอีพอว่าซั่น ลูกหลานซบเซาเหลือเกินอีพอว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดก็คือมีเงิน กินข้าวกินน้ำมื้อนี้เพิ่นว่าสิยืม
ครับปู่
เว้าแล้วก็เพิ่นจะยึดโกงลูกหลานเนาะยืมเนาะ
ครับ
เอาทำใจซะลูก อย่าแก่คนจนจักหน่อย มื้อนี้เนาะ
ครับปู่
วันนี้เป็นวันที่ 18 หมดมื้อหมดเวรใช่หรือไม่ยืม
ครับปู่
วันนี้เป็นวันที่ 18 ถามว่าปู่ตาจะให้เยียวยาแบบไหน ลูกหลานถึงจะฟื้นคืนชีพได้ คันจะฉันบ่มีฮอดเงินอีพอ เขากับบ่มี รู้ไหม อู้ไหม เองมึงจะสิได้เริ่มมาเดี๋ยวมือถวยเครื่องว่าค่ะ หารังหม่องนะเริ่ม
ครับปู่
หารังหม่องกินมา มา มา มากับมือ คือจังได๋เงินบ่มีสิซื้อเขาว่าซั่น หาเก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ขายก็บ่ได้พอ 16 บาทว่าซั่นเอ็ม
ครับปู่
เขาขาย เขาผัดบ่ขาย 16 บาทนี่คือไปซื้อเขาเนี่ย เขาขายโลละ 17 ว่าซั่นว่าน่ะ
เขาขายโล 17 ติปู่
ก็เลยขาดบาทหนึ่งว่าซั่น บาทหนึ่งก็มีความหมายก็เอาอยู่เนาะ
ครับ
คันขาดบาทหนึ่งไป มันก็บ่ครบ 17 เขาขาย 17 เจ้าของมืออยู่ 16 น่ะเหมือนเดิม
ครับปู่
พาคือไปซื้อ 17 ไปนี่ไว้บาทหนึ่ง เขาบ่ยอม หมายรู้ร้านก็ได้ คือต้องเอามาให้ครบว่าซั่น
ครับปู่
ก็เลยจำเป็นคือพ่อก็เลยมาอ้อนวอนขอปู่ตานี่แหละว่าซั่น ที่โตนชาติ ผู้ยากไร้เรียกว่าซั่นเริ่ม
ครับปู่
เว้ามาแล้วก็ยึดโตนเนาะ เนาะ
ครับ
ผู้บ่มือกับบ่มือสิกินอีหลีได้เริ่ม
ครับ
เมื่อจะไรอีพ่อ เมื่อสีนั่นใส่แล้วว่าซั่น เฮ็ดจังได๋เยียวยาลูกมาแล้วว่าซั่น อ่ะ คันทุกข์ยากหลายบ่มืออีหลีก็ได้ เอา เริ่ม
ครับ
เอาก็คือพ่อสิให้แม่ครูแจกดอก
ครับปู่
แจกให้ได้ทั่วถึงกันเด้อลูกเด้อ ให้ได้ทั่วหน้าทั่วตา เพราะว่าลูกหลานทุกข์เหลือเกิน ไปหาหมอก็บ่มีเงินสิไปแล้วเริ่ม
ครับปู่
เอาไปซะปะ อ้าว ผู้ใดบ่มีเด้อ ฟังให้ดี ไม่มีเงินค่ากับข้าว เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้มาเอากับแม่ครู วันนี้เริ่มวันที่ 18 แม่ครูจะแจกเลย เริ่มวันที่ 18 จำไว้ให้ดีนะลูกนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไป ให้ลูกหลาน มารับโชครับราบรับโชครับไม้จากแม่คู่แม่คู่เพิ่นจะแก่ค่าเยียวยาเยียวยาให้ลูกให้ร้านทั่วโลกแล้วลูกเด้อให้ได้มือกินมือไข่มือข้างได้เฮ็ดได้สั่งได้สั่งโต องค์ปู่พญานาคกระถางเด้อ บาดนี้เรื่องมหาเจดีย์บาดนี้แม่ครูก็เลยว่าพอขั้นบ่ใหายลูกหลานเพิ่นกระต่ายหรือตวงชาติเพิ่นว่าซ้ำผู้ขามือผู้ขากะสิแว่งให้เพิ่นดอกลูกในกระเป๋านี่แหละว่าทำแม่ครูว่า พ่อก็เรียกว่าตามใจแม่ครูเอ้างวดนี้งวดเยียวยาตามใจแม่ครูแม่ครูจะแก่คนละ97 บาท97 บาทแก่ไปเลยลูก97อ่ะผู้ใดบ่มีก็มาเอาหวาน97นะยืมเอาอีกแล้วว่าต้องมาหัวเด้อยืม
ผมยอดของ
97
ครับ
ใครไม่มือมาเอาเริ่มตั้งแต่18เริ่มตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่18จนฮอดวันที่1เริ่ม
ครับ
แก่จนฮอดวันที่1เริ่มตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป ขั้นบ่แก่ลูกร้านเที่ยวน้ำไปรู้ไปกินเยี่ยม
ครับปู
แม่งว่ากัน
ครับ
ว่าจะมาหัวดอก เก็บบ่จื้อบ่ เห็นว่าเยี่ยมคือจื้อบ่จื้อเยี่ยม
บ่จื้อครับ
มันเปิดใจกันละเยี่ยม
ครับ
พ่อก็ยังเปรียบเทียบให้ฟังเด้อ เขาโดดร่มออกมาจากเครื่องบิน
ครับปู
จุดประสงค์มันสิร่มหนึ่งมันไปร่มของอื่น สิร่มพื้นไปยุดตรงไว้กับมือ มันเปิดกระแสมันก็ตรงปกคนไหนก็ตรงเป้าคนไหนเรื่อย
ครับปู
บางสิ่งบางอย่างก็มีช่อนเร้นเนาะ ขนาดนักวิชาการจินตนาการว่ามันต้องลงจุดนี้ใช่ไหมบอกเสีย
ครับปู่
มันก็ยังพลาดได้ บัณฑิตย่อมรู้พลาดนักปราชญ์ย่อมรู้พลั้งเพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตของเราต้องระมัดระวังเริ่ม
ครับปู
ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เกิดได้ดับได้ มือทุกใดกับมือทุกใด มือร้องไห้กับมือหัวเราะมันมือสองอย่างคือการเล่นการพนันคือการเล่นหวยคือกันมือได้ก็ต้องมือเสียเนาะอยู่เนาะ
ครับปู
กล้าทำ ก็ต้องกล้ารับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเราวางมาแล้วมือผิดหวังกับมือสมหวังแค่นั้นแหละเรื่อง
ครับปู
เพราะฉะนั้นต้องทำใจไม่ต้องไปโทษใคร โทษที่ สิ้นชะตาวาสนาของเฮาเฮาสะสมสร้างมาเท่าใด เฮาเฮ็ดมาเท่าใดเฮาจังได้ถึงจุดนั้นแล้วก็จุดนี้พร้อมเด้อ เพราะว่าปู่ตาให้เป็นคติสั่งสอนใจลูกหลานทุกคน บ่มีไผสิสมหวังตลอดชีวิตเด้อลูกเด้อแล้วก็บ่มีไผจะพลาดพลั้งตลอดชีวิตถ้าเฮาคิดจะลุกขึ้นมาสู่เด้อ ในเมื่อเรารู้ว่าเราผิดพลาดเราทำอะไรไม่ถูกต้องเราก็เริ่มใหม่ งั้นบ่ขายเกินไปเขาจะงั้น
ครับปู
เพราะฉะนั้น ลูกหลานต้องคิดไหมทำไหมถ้าคิดว่าดีทำว่าดีเฮาเฮ็ดไหม ถามว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหมถ้าเราทำดีพอคือว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดีขึ้น แต่ถ้าเฮาคิดว่าดีทำบ่ดีแล้วก็คือทำต่อไป คิดห่างพ่อคือบอกให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ การกระทำเฮาให้ท่าน ให้หูจักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ให้จิตใจมือถึงมือทำบ่เอารัดเอาเปรียบคน บ่เห็นผู้อื่นด้อยกว่าเจ้าของ อย่าเหยียบหยามคน อย่าไปดูถูกคนที่ด้อยกว่าเรา บางสิ่งบางอย่างคนที่เฮาดูถูกเขา รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ข้ามดูถูกดูแคลน แม้แต่แม่ครูยังผ่านมาได้เลย
ครับปู
ดูถูกดูแคลนทุกคนพ่อเห็น ตาทิพย์มือเห็นการกระทำทุกคน เคยดูถูกดูแคลนแม่ครูแต่ปัจจุบันนี้ แม่ครูได้เปลี่ยนแปลง ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นมา ก็ด้วยการกระทำของตัวเองแล้วการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บ่ได้เห็นเงินหน้าดำบ่ได้เห็นข้ามหน้าเขาดอกเอิ่ม
ครับปู
แล้วก็ แม่ครูว่าผู้ขาเคยทุกข์เคยยากมากเหมือนแต่อีพ่อหูจักเมื่อความเจ็บความปวด แล้วก็บ่เคยไปดูถูกผู้ใดแล้วก็บ่เคยไปด่าคน อีพ่อให้คืออันนี้ลูกก็คือ คือเราได้บ่เสียก็ตามหัวมันว่าแต่มือรู้มือถึงแม่ครูว่าจะคือเรื่อง
ครับปู
พ่อจังประทานให้เรื่อยๆนะบ่แม่นว่ากูมีเงินกูสิยื่นยาโสโอหังกูสิเรื่องผ้ากูกราบพระกับบ่ได้บ่แม่นนะแม่ครูกับคนธรรมดาได้อ
ครับปู
กราบพระได้นะโมสามจบได้พร้อมเรื่อง นี่แหละคนเฮาวางตัวให้ถูกต้อง อย่ายิงผยองอย่าคิดว่าตัวเองใหญ่เนาะยิมเนาะ
ครับปู
อย่าคิดว่าตัวเองใหญ่ ใหญ่มากๆเลยหรืออาจจะ ทองหมดก็ได้หรือ
ครับ
คนเฮาอย่าพยองอย่ารำพองตัวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้น ที่การกระทำ และบารมีและ ชีวิตจิตใจของเฮา มันจังจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนได้ เราสอนคนได้แต่ว่าสอนตัวเองบ่ได้กับมือมันเป็นเรื่องข้าง บางคนก็หลงตัวเองหลงลำโพงว่า กูดังทะลุโลกกูดังทะลุฟ้าไม่มีใครเอากูลงได้ มันบ่มีใครเอาลงหรอกมือจะมัดกูราชนั่นแหละถึงเวลากับเผาถิ่มคือกันเมื่อทุกคนนั่นแหละเรื่อง
ครับปู
ก้อนคือเผาถิ่มบัด ให้จารึกไว้ด้วยก่อนเฮาจะไปข้างหน้าแม่นบ่แล้วก็จะมาทางหลังก่อนเฮาสิไปหน้าแล้วก็มาหลัง คนเฮาเวียนว่ายตายเกิดก่อนสิตายก่อนสิเขาบรรจุโล่งๆนะเรื่อง
ครับปู
ให้มือคำว่าจารึกไว้ความดีคืองั้นเราเป็นผู้ให้ให้อะไรบ้างเราเคยให้ทานไหมเราเคยทำบุญไหมเราเคยปฏิบัติหน้าที่ต่อบุพการีบ่เฮาเฮ็ดดีทำดีบ่ต้องคิดนะลูกนะก่อนที่เฮาจะทิ้งลมหายใจคนแรกที่คิดได้อีพ่ออีแม่ช่วยคือปู่ช่วยผู้ขาเด้อีแม่อีพ่อเอิ้นหาพ่อหาแม่ยามสิตายแม่นบ่ยืมไปเรื่องคันบ่
ครับปู
นั่นล่ะให้รู้จักบุญคุณผู้ให้กำมือและก็ให้รู้จักบุญคุณคนที่ให้เราให้เฮายืนยัดมาอยู่ทุกมือนี่คือไผจงพินิจและก็พิจารณาและก็ไตร่ตรองด้วยนะลูกนั้นนะการที่ปู่ตามาเว้าดูกันคือกับว่ามันว่ามาเว้าแต่เรื่องเดียวบ่ได้ให้ลูกหลานมางมงายอย่างเดียวให้ลูกหลานสร้างบุญที่พอลงมาเว้าดูนี่คือให้ลูกหลานมาสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อผู้พุ่มไพ่หน้าเฮาตายหมดเรื่องแม่แต่นางเว้าดูนี่แม่คู่กระต่ายเด้อ
ครับปู
ขั้นหมดแม่คู่ตายไปก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงปู่ตานะลูกนะอาจจะเป็นลมเป็นแรงแม่คู่ได้เกิดบ่ได้เกิดก็แล้วแต่บุญสินทานของแม่คู่เองแต่สำหรับปู่ตาผู้บำเพ็ญเพียรภาวนามาชั่วกับชั่วกันมาประชันกับองค์แม่คู่ที่เคยร่วมสร้างบุญกันมาได้ถึงมาปัจจุบันชาติของเมืองมนุษย์ได้บรรจุเกิดมาเป็นมนุษย์ในร่างขององค์แม่คู่ได้พาลูกหลานเฮ็ดพาลูกหลานสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ให้หลุดพ้นคุ้มนรกอเวจีซึ่งสิพ่อพาสร้างแดนนรกลูกหลานก็เห็นหลายคุ้มอยู่หั่นน่ะผู้ใดมักบ่ดีเฮ็ดบ่ดีมักก็ต้องเจอแบบนั้นแต่คนคิดดีทำดีสร้างบารมีมาตลอดบ่ต้องไปอิจฉาตาร้อนผู้ใดบ่ต้องไปคิดเครียดให้ผู้ใดเฮาบ่มือเฮาก้มหน้ารับกรรมซึ่งคือเฮาเฮ็ดมาอย่าไปเครียดว่าผู้นี้บ่ช่วยกูผู้นั้นบ่ให้กูร่ำรวยแล้วคือบ่ให้แล้วเวลาเรามือเราให้เขามาเราลูกเราเคยช่วยเหลือเขาไหมเฮาคิดเอาจังซี่ก็แล้วกันเนาะคิดเอาได้ให้พ่ออธิบายเนาะยืมเนาะ
ครับปู
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดอยู่ที่การกระทำกับของ ไม่ใช่อิจฉาตาร้อนเห็นเขาได้ดีได้รับได้ดีเออเขามันเป็นหยังมันได้มาแต่ไสเออเขามันไปโกงไปกินผู้ใดเหรอเออมันคือได้มันเป็นหลอกลวงผู้ใดนี่แหละแค่นี้ก็คิดมันดีแล้ว เออคิดว่าจะพูดจะชั่วเหมือนตัวเองไงลูก มันเลยพอจะเริ่มพูดกันขันอ่ะหูจักว่าเริ่ม
ครับปู
ทำมาค่ากับว่าขืนขายหยังมันก็จิบก็หายไปเรื่อยๆนอนจิตใจเจ้าของนั่นแหละ เออมันคิดบ่ดีทำบ่ดีเรียกว่าถือโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยพูดไหนเรื่องด่ามาเรื่องว่า
ครับ <laughs>
โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยกูตาพูด มือคนเบาเรื่อง
มีบอกติปู
มือเป็นหยังถือว่ามือเออกูหลงเชื่อกูหมดจังว่าร้ายโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยกูบ่เชื่อมึงอื่นดอกว่าฉัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องเชื่อนะลูกนะ พ่อบ่ได้ให้คนเชื่อดิล่ะ แต่แล้วแต่ใจผู้ใดมักเบิดไปก็เชื่อเอาเนาะ
ครับปู
การที่จะถูกหวยไม่ถูกหวยจะถูกหวยรวยเบอร์มันอยู่ที่บุญศีลทานของแต่ละบุคคลไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตใครและกับแม่ครูบ่เคยก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น แล้วก็อย่ามาก้าวก่ายของปู่ตาก็แล้วกันเนาะ
ครับปู
ใครเชื่อใครศรัทธาก็ดูไปใครไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็แล้วไปแค่นั้น เฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่สร้างก็บ่เป็นหยังเด้อเพิ่นได้เพิ่นก็ได้เงินเพิ่นเฮ็ดเด้อเพิ่นจังได้เงินบ่ยืม
ครับปู
เออคือลูกคือหลานนี่เห็นบ่มาร่วมถวายร่วมสร้างทำไมไม่ถูกหวยทำไมถึงได้ ทำไมถึงได้กินได้ทานกับแม่ครูทำไมแม่ครูถึงทำทุกงวดทุกงวดไป แม่ครูไม่มีบุญหรือถึงไม่ได้ถูกหวย ไม่ใช่ไม่มีบุญมี แต่ยังไม่ให้ ถามว่างวดนี้จะให้หรือไม่ก็ดูก่อนเนาะอ้าวรับขันมา มันเปลี่ยนจากการเริ่มชัดเจนไหม
ครับปู ชัดเจน